คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กๆน้องหนูควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เอาละครับผมก็กับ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 สวัสดีคนไทยเชื้อสายสล็อต pg ทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาครับผมมากับเกม ไก่แจ้คึกขนองครับผมโอ้โหมันจะคึกขนองยังไงหรือจะเป็น อะไรเป็นแกงพะแนงไก่หรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับผมวันนี้เขาว่าเขาว่าแต่ครับผมเขาว่าปังเดี๋ยวผมจะมาลองกันสักหน่อยสักนิดสักหน่อยครับผมก็ก่อนที่จะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมวันนี้ก็ไปครับผมที่ไหนวันนี้ทุนห้าร้อยบาทครับผมทุนไม่ได้มากไม่ได้น้อยครับผมแต่ก็ถือว่าใช้ได้ในพอประมาณครับผมไม่ได้ไหนโอ้โหทุนน้อยๆหน่อยวันนี้ทุนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเคมาวันนี้ก็เริ่มมากับเบสิกขยี้ใจไปเลยครับผม ไป ใส่กันไปครับผม ทุนห้าร้อย ยังไงเอ่ย มา ขึ้นไปครับผม ยังไงเอ่ยโอ้โหทำมาเล่นปะ ไม้หัวใจ เจ้ากรรมครับผม กดจิตหัวใจเลย ไม้สงสัยเป็นตลอดครับผม โอ้โหมายังไง ไปกันเรื่อยเปื่อยครับผม โอ้โหมา เกมเนี้ยโอ้โหก็ผมว่ามันคูณดีมันแบบว่ากระโดดกระเด้งดีนะเรื่องนี้ผมว่ามันปัง ผมก็ว่าชอบเล่นนะ ผมชอบดีครับผม ใครที่เห็นคลิปนี้ครับผมก็ ถ้าว่างๆนะครับผมก็ช่วงนี้กำลังมาก็อย่าลืมครับผม เข้ามาเล่น เข้ามาเข้ามาลองครับผม เบ็ดน้อยก็ฟังได้ อย่างที่เคยพูดไปโอ้โหเกือบหลับไปกลับมาได้ผมเมื่อกี้ โอ้โหมาครับผมโอ้โหเอาเรื่อง เกือบหลับแต่กลับมาได้โอ้โห เบ็ดห้าสิบตัดกันไปครับผม รู้สึกว่ามัน กระจิตกระชากใจ โอ้โห ยังไงโอ้โหเหลือเหลือสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับผมเมื่อกี้ ยังไงไป ใส่ขึ้นไปครับผมใส่ให้เกิดความปังเลยเนี่ยโอ้โหแต่ห้า สวยกันไปโอ้ยมายังไงเอ่ยอุเบะอุเบะครับผมโอ้ยมาบอยยังไงเอ่ยชักไปเดียวชักไปเดียวชักปั๊บ ยังไงแต่กันไปครับผมอย่างนี้เขาเรียกของแท้หรือเปล่าโอ้โห ของแท้ไม่รู้อ่ะของจริงหรือเปล่าหรือยังไงมันมีของแท้ของปลอมครับผมซึ่งอยู่ที่ว่าจะเรียกหรือเปล่า เอาเรียกครับผมยังไงเอ่ยมันจะเริ่มกลับมาแล้วครับผม แต่รู้สึกว่า energy มันเต็มร้อยครับผมโอ้โหมันเริ่มจะแบบว่ามาครับผมมันเริ่มจะกลับมาปังครับผมถ้าเห็นอย่างนี้นะครับผม พูดไว้ครับผม เน้นครับผมใส่ครับเรื่องไหน จะไปเน้นไซส์เยอะครับผมสองสองห้าศูนย์ครับผมเรื่องไหน ยังไงจ้าเรื่องจ้าจ๋าผม ขณะนี้เขาเรียกว่ามาปังครับผม มาโดนครับผมสองเท้าเก้าเข้ามาครับผมเรื่องไหนยังไงเอ่ยคึกครับผมเบรกร้อยเข้าไปขยี้ใจไปหน่อยครับผม ขึ้นไปโอ้โหมายังไงเอ้ยบอกแล้วเอ้ยมาผม คูณเจ็ดยังไงเอ่ยโอ้ยหัวใจเจ้ากรรมอีกแล้วครับผมมาให้ลุ้นครับผม มาให้ลุ้นอีกแล้ว เจอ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 เอ้ยโอ้โหหกห้าสามศูนย์ครับผม ยังไง ไปแบบเนี้ยจะแหลกของแท้เอ้ยโอ้โห ยังไงเอ้ยอีกมา เฮ้ยไอ้มันจะดุ้งไอ้ไอ้โอ้ยคุณเจ็ดคุณแปดโอ้ย คุณเก้าผมโอ้โหมันติดที่ตรงนี้ โอ้โหเล่น เริ่ม อย่าไปเล่นกับเขายังไงเอ่ย ใครอยากเป็นเศรษฐีคอมเมนต์มาบอกทีครับผมอยากเป็นเศรษฐีครับผม เจ็ดสี่สี่ห้าครับผมโอ้โหเหมือนไอ้ไก่ตัวนี้จะไม่น่าเป็นนอซุปไก่ครับผม ยังไงเอ่ยไปฝั่งร้ายครับผมหรือว่ามันฆ่าแล้วมันก็ต้อง เล่าให้ฟังครับผมว่ามันเป็นอย่างไร ยังไงเอ่ย ตึ๊บตึ๊บไปปุ๊บปุ๊บโอ้โหแค่เห็นภาพก็รู้เรื่องแล้วครับผม ยังไงมาครับผม จัดไซส์ไม่ดีเลยก็คือมาครับผมเขาเรียกของแท้ โอ้โห ยังไงเอ่ยโอ้ยหมดแล้วครับแต่ว่าผมดีเสร็จแล้วครับกดจิตกดใจครับผมหนึ่งศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ครับผมโอ้โหขนาดนี้ก็เลยมา มาแน่นอนครับผมมาแน่นอนครับผม เป็นสามร้อยหกสิบขยี้ใจครับผมขยี้ปุยครับผมไม่ไหน ยังไงมาครับผม จัดกันไป ยังไงโอ้ย อุเบะอุเบะครับผม ใครอยากเป็น เศรษฐีใครอยากมีหน้าที่การงานดีๆครับผม ใครอยากมีบ้านสักยี่สิบหลังสักห้าสิบหลังครับผมโอ้มีไปทำไมครับผมแต่มีไว้เพื่อความสบายใจครับผม โหถ้าอยากมีก็บอกไว้ครับผมของแท้แน่นอนสี่ห้าสองห้าสองครับผม เอาเรื่องครับผมใครอยากเป็นเศรษฐีแนะนำครับผม ที่จ่ายที่เราเลิฟๆโอ้โหมายังไงเอ่ย โอ้โหอันนี้ที่มาเต็มครับผมโอ้โห อี เขาเรียกว่า โอเวอร์ซัมเบอร์เลยครับผมโอ้ยยังไงเอ่ยหนึ่งสาม แปดเก้าหกครับผม เอาเรื่อง เอาเรื่องก็อยู่เอาเรื่องก็อยู่ครับผม ยังไงเอ่ย เขาเรียกใช้ของแท้ โอ้โห มาหนึ่งหกสี่แปดแปดครับผมยังไงเอ่ยเบสสามร้อยหกสิบไม่ยังไงได้ไหน ผมว่ามันไม่เกินจริงอ่ะผมว่ามันไม่เกินไปครับผมแต่ว่าผมว่ามันมาปัง ผมว่ามันมาโดนแล้วครับผมแนวทางดีๆครับผม คุณมาถูกทางแล้วโอ้โห โอเคครับผมวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับผมโอ้ใครอยาก ใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆหรือความปังปริเยของเรานะครับผม ก็อย่าลืมครับผมวันนี้ทุนห้าร้อยครับผม แต่มาหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งครับผม ตบมือครับผม มาปังได้อย่างไรครับผมวันนี้เช่นเคยฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับไปเลยจ้า